โอ้โห ภาคกลางวันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทศกาลตรุษจีนของเมืองมุกดาหารนะคะเนาะได้ ประดับประดาตกแต่งสวยงามนะคะ ทั้งซอยนี้ด้วยนะคะทางนี้ด้วยนะคะ นู้นยาวนะคะ แล้วก็นี่ถึงยาวไปถึง ฝั่งโค้งมี3 ซอยเนาะ มี3 ซอยนะคะ ถนนยาวมาทางนี้แล้วก็ซอยที่1ที่2ที่3พอดีเลยค่ะ มีโคมไฟประดับประดานะคะเขาเรียกอะไรคะนี่ เขาเรียกอะไรสีแดง
โคม
เรียกโคมเนาะ ยาวนะคะนี่เป็นภาคกลางวันนะคะ ตามห้างร้านก็จะมี ติดโคมไฟประดับเหมือนกันเนาะ เป็นหน้าเทศกาลตรุษจีนนะคะ ของเมืองมุกดาหารเนาะบรรยากาศทั่วๆไปภาคกลางวันนะคะ แล้วก็รอติดตามภาคกลางคืนเนาะค่ะเนาะค่ะ
ยัง แม่ไชโย ตังสัจโจ นะโม พุทธายะ เอวะเมวะมิสัง กาลังเปตานังอุปโปทิตังโยพระสุคนขอให้เป็นเจ้าตาโส พระสุคนไชยะไชยะไชโยไชโยโชคดี ตั้งจิตอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลาน ลูกนะคะขอให้ขอประทานขอให้เป็นศักดิ์สิทธิ์ ชีวิต ใช่ไหม
ยายได้ยินข่าวอยู่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง คนทางไหนถูก โคราชถูกหลายปียาย ใบหนึ่ง6 ล้านเพิ่นเฮ็ดงานหยัง
ยากแล้วทำมาซื้อ
ฮะ
ทำมาซื้อ
ซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่เออแต่ว่าคนขับเด็กผมไปถามมาแล้วว่าคนขับรถ ประวัติเด็ก เออหมานไผหมานมัน ฮะลอตเตอรี่ เขาซื้อกับไผแผงรางวัลที่หนึ่งน่ะ ซื้อกับไผวะที่ผมก็คนไหนจำได้วะ
ต้นไหนใหญ่
ยาย ซื้อทางไหน เพิ่งสะพาน เพิ่งสะพานกับตุ้มมูเจ้าเหรอวะ
โอ้โหดอกไม้สวยนะคะอันนี้เนาะ ชุดละเท่าไหร่ยาย
ครับรถเมืองลาว
อันนี้20ใช่ไหมอ๋อเพิ่นให้เลือกเหรอ
มหาลาภัง ภาสิเม นะมะ อาโภ อภิยา เสตันโต โพธิสัตโต นะโม พุทธายะ เป็นรูปอธิษฐานมองนะพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสาธุเพียง ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเสร็จธูปกำมะถันที่เหลือก็หยอดใส่ในถาดและแทนสบายดอกไม้และให้จุดธูปที่ปิดทองปักที่หน้าบายศรีพญานาค เมื่อท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพรเสร็จนะคะนำธูปกำมะถันที่ตกด้านหลังฐานไปกราบพระหลังทุ่มที่โล่งแจ้ง นะคะบอกอาจารย์สถานการณ์ชื่อ ปักที่หน้าบายศรีแล้วเธอจะได้ดังกล่าวนะคะวิถีกบาลบาดาลสมบัติพญานาคต่อไปเธอจะได้สอบที่ปรารถนาที่สามสามารถในผลพญานาคสองกราบพระ
นะติตังพยามะนาคายะอภินังนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะ
คุณดูตัวเลข
โอ้โห
อือหือ 81อะไรคะ ตาดีก็เห็นเนาะค่ะเนาะ 813 สาธุ สาธุ
ดูล็อตเตอรี่ หนุ่มลาวนะดวงเฮงนะ6 ล้าน
วันนี้พา FC มาขอพรนะคะ ขอพรกับองค์ปู่พญานาคนะคะ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะคะ ของมุกดาหารนะคะ นี่ก็คือคำขอพรองค์ปู่นะคะ เนี่ยคำบูชาปู่พญานาคนะคะ ก็ขอให้ ปู่พญานาคนะคะปกปักรักษาพี่น้อง FC ทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่สิ่งใดสมดังปรารถนาเนาะรวยเงินรวยทองรวยทรัพย์สมบัติ เป็นมหาเศรษฐีแห่งความสุขค่ะสาธุสาธุสาธุ
เรามาค้นหารางวัลที่หนึ่ง
หลังจากขอพรปู่แล้วนะคะเราก็มาค้นหากันเลยนะคะมาขอพรแล้วคงจะได้พร เนาะ <laughs> แผงนี้เหรอ
บอจะตัว
แผงนี้ เขาอยู่เขาไหว้ปู่เขาเรียก
เขาซื้ออยู่ใสอ่ะ
อ๋อ
เสื้ออยู่ หน้าด่าน
อ๋อหมายความว่าไหว้แล้วก็ไปเลือกซื้อไปเสี่ยงโชค อื
หน้าด่าน
มอืมค่ะ
ของตาไม่มีซองนะซองไปนะ
อืม
ตาบอกให้
813
816นะอย่าว่าไม่บอกนะ ตัวไหนคะรางวัลจ้าใบเดียวร้อยเดียว
แต่กระสามตัวเดียวกัน
หืมนู่นคุณจะให้ซื้อ813
813 513 713ขาม
513
โอ้ยให้พรเลยเด้อให้โชคให้ลาภ
ครับโชคดีรางวัลใหญ่นะครับที่จะปังกันอุดหนุนกันใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธ
อยู่หุน้าด่าน
อืม
แต่เขาก็ผ่านตรงนี้
นี่แหละเพื่อนอยู่นี่แหละนี่
จะมาอีกแล้วรางวัลที่ถ้ามาที่นี่ก็โอ้ยแม่ค้าก็ ลืมหูลืมตาอ้าปากได้เลยอ่ะขอให้นักท่องเที่ยวมาเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ
สาธุ สาธุสาธุค่ะ
มาเยอะๆนะคร
เจอกันใหม่คลิปัหน้านะ
บ
ขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธุ
ครับ